ย อุ้ยว่าสิพากันออกไปลบฝน นี่ ของต้นนี้ พ่อแม่พี่น้องได้แล้วอีกหนึ่งหน่วยไปเจออีกแล้วนี่พี่ฟิล์ม อุ้ยหล่นใหม่ๆเลยอันนี้น่ะนี่ขวัญฮัก โอ้โห โอ้โห สวยมาก สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วจ้าพ่อพี่น้องจ๋ามาแล้วคลิปที่รอคอยคลิปนี้พาพี่น้องมาอันนี้มาเบิ่งทุเรียนพ่อพี่น้องจ๋าทุเรียนป่าหรือว่าทุเรียนบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไม้เก่าไม้เดิมพ่อพี่น้องขังภูเขานี่จ้ะต้นเพิ่นเบิ่งพี่พี่ ปีนี้ดกมากเต็มต้นเลยแนมขึ้นไปแต่ก็อาจสิพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดแต่ว่านี่ต้นใหญ่มากต้นนี้ก็อยู่มาเป็นสิบปีแล้วจ้ะพี่น้อง มาพี่ฟิล์มเข้ามา ช่วงนี้เริ่มหล่นแล้วจ้ะทุเรียนป่า เป็นคลิปที่เอ่อพ่อแม่พี่น้องหลายคนรอคอย มีคอมเมนต์แบบน้องอิ๋วลืมแล้วบอกต้นทุเรียนพยายามหนึ่งเนี่ยเด้อเผื่อมันออก เอ้ยเผื่อมันหล่นอะติเฮ้ย เก็บเห็ดหลายก็ว่าวไปเลย นี่จ้ะหอมแล้วนะแต่ว่าเพื่อนก็ขายกันเกลื่อนตลาดแล้วก็เริ่มหล่นแล้วจ้ะพี่น้องแต่ก็อยู่ที่ว่า เฮาสิโชคดีอยู่บ่นะจ๊ะต้นใหญ่มากพอพี่น้องเบิ่งต้นอันนี้คือต้นของเพื่อนด้วยจ้ะต้นแบบว่าดึกดำบรรพ์แบบหลายสิบปีเลยนี่ ทุเรียนป่าเบิ่งน้องอิ๋วกอดบุหุ่มเลยเห็นไหม
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่มากหลายต้นอันนี้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้น ค่ะอันนี้แค่บริเวณนี้นะจ๊ะข้างในก็มีอีก หอยอันนี้หอยเพื่อนมาเก็บ เริ่มแปลนละแต่เก่ารกมากแถวนี้นะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฤดูทุเรียนยามใดก็สิเฮ้ย รู้
อ๋อ
มันเป็นอย่างย่านลมลมแล้วก็เพื่อสิหล่นใส่หัว
อืมบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเอง
<laughs> ไม่ได้ใส่เซฟติ้งมาอุ้ยหอมไปฟิจะกะลักลมเนี่ยพ่อพี่น้องจ๋าลมแรงมากแล้วก็อ่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแบบทั้งคืนเลย อยู่ก็เลยคิดว่าเพื่อนอาจจะเริ่ม อาจสิหล่น แต่ก็มีคนมายามอยู่บ้างเนาะ
นี่ครับ
อยู่ที่ว่าเราสิทันเพื่อนอยู่บ่แค่นั้นเองอู้ มาเร็วมาเร็ว อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพี่ฟิล์มโอ้
หืม
พุ่น เจอแล้ว
นี่แล้วบ่
อุ้ยแปลนขนาดเลยแสดงว่ามันเพื่อนหล่นมาหลายมือเลยแหละเพื่อนก็มายามกันเบิ่งไหมเพื่อนมาถางไว้แปลนหมด อ๋อ หล่นเต็มหมดเลยมาเบิ่ง นี่ หอมเลยตรงนี้นะนี่นี่นี่ นี่นี่พี่ พี่น่าสิหล่นโอ้แต่ว่าพี่เฟยมึงพี่ทางพี่ก็ได้เหลืองเลยพุ่นอีกหน่วยนึงพุ่นจ้ะ พุ่น แต่ว่ามันมันคือหอมแบบนี้มันคือหอมอ่อนๆแบบนี้โอ้ แต่อันอืม นี่พ่อพี่น้อง หล่นตั้งนานแล้วขวัญดำล่ะ บ่รู้ว่าเป็นหยัง สิกินได้อยู่บ่ กลิ่นเพิ่นอ่อนมากเลยกลิ่นทุเรียนอ่อน ฝนตกแล้วพ่อพี่น้องเห็นบ่ฝนตกช่วงนี้ฝนตกทั้งวันเลยอันนี้ก็กลิ่นอ่อนๆเหมือนกับว่าเพิ่นเป็นทุเรียนข้างเขาพ่อพี่น้องจ๋าบางทีก็ลิงเนาะมันมาเล่นจังซี่พ่อน้องเพิ่นก็มาปิดเล่นจังซี่บ่สุกสองหน่วยนี้
ฝนมาแล้ว ได้อยู่ บิดเล่น
แต่ก็เสียลองเอาไป ไปผ่าเบิ่งนะจ๊ะพ่อพี่น้อง
แมนครับ
เนี่ยอีกหน่วยนึง เอ้าหน่วยหาพี่เคนเก็บมาเนี่ย หน่วยน้อย เนี่ย ต้องลองผ่าเบิ่งจ้ะพ่อพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องอิ๋วคิดว่าน่าจะมีคนมายามก่อนเฮาแล้วแล้วเป็นอย่างเพิ่นคือบ่เก็บเอาเพราะว่าขวัญมันน่าจะหล่นหรือว่าเพิ่นเพิ่งหล่น น่าจะหล่นตั้งนานแล้ว บ่ค่อยหอมปานใด ได้อยู่ได้อยู่แต่ต้องลอง ลองเอาไปผ่าเบิ่งจ้ะ สวยเลยหน่วยนี้สวยมากหน่วยนี้น่าจะได้ นี่โอ้โหเสียงฝนได้ยินเนาะ
เสียงฝน
ไปไปหาเบิ่งอีกจ้ะ กองไว้นี่ก่อนค่ะ เพราะว่า หลายต้นคักพ่อพี่น้องอุ้ยฝนมาอย่างยามนี้แห้งย่านทุเรียนหล่นอยู่นี่อีกหน่วยนึง นี่จ้ะโอ้
อืม
ขวัญรุดแล้วหน่วยนี้ สงสัยหล่นลงมาแล้วขวัญรุด นี่จ้ะ นี่หอมเลยหน่วยนี้ หน่วยนึงอื้อหือฝนแรงมากทุกคน ย่านทุเรียนหล่นใส่หัวเลยตอนนี้ ไปโอ้ยเจ็บมือเดี๋ยวเอาไปกองไว้กับหมูเพิ่นก่อนเลยเดี๋ยวไปหาต่อจ้ะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วนี่จ้ะพี่น้องอีกต้นนึงนี่ต้นเพิ่นอยู่ข้างบนก็คือแบบตอนนี้แงนขึ้นเบิ่งบ่ได้เลยเพราะว่าฝน โอ้ฝนก็มายามนี้เนาะ พี่ฟิล์มเบิ่ง ส่องเบิ่งจ้ะ เพื่อสิอยู่ เอ่อใต้โคนนี่แหละค่ะต้องหาเบิ่งแต่ว่า หอมอยู่ โอ้ยหกขนาด เพิ่นยังบ่ทันได้หล่นหลายมันก็เลยยังหกอยู่โอ้ฝนฝนฝน โอ้ยเฮาสิมาลบฝนใต้ต้นทุเรียนบ่ได้เด้พี่ฟิล์มไปเฮาออกก่อน เจอแล้ว อุ้ย อุ้ยว่าสิพากันออกไปลบฝน นี่ ของต้นนี้ เห็นไหมพี่น้องได้แล้วอีกหนึ่งหน่วยไปไปออกไปอืมหอม ไปจ้ะ เจออีกแล้วนี่พี่ฟิล์มอุ้ยหล่นใหม่ๆเลยอันนี้น่ะนี่ขวัญฮัก โอ้โห โอ้ยหมานฮักเดี๋ยวเอาไปกองไว้นำกัน หล่นเพิ่มจังไดกัน มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ๋าทนบ่ไหวเบิ่งฝนแรงมากยิ่งอยู่ป่าทุเรียนมากินที่ยิ่งแรงมากน้องอิ๋วเปียกหมดเลยนี่จ้ะกลับมาถึงบ้านเริ่มซามาหน่อยนึง โอ้ยอย่างน้อยๆก็ยังได้ทุเรียนขึ้นมาบ้างนี่จ้ะสงสัยเพื่อนอาจจะเพิ่งอันหล่นน่าจะหล่นเมื่อเช้านี้พ่อพี่น้อง นั่นแหละเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแล้วก็ เนี่ยหลังฝนตกนี่ทั้งลมทั้งฝนเลยเมื่อกี้นี่เดี๋ยวจักหน่อยไปเบิ่งอีกหล่นอีกแน่นอนน้องอิ๋วบอกเลย
แม่นครับ
เพราะว่าหลังฝนตกนี่เพิ่นบอกโอ้ทุเรียนขวนพ่อพี่น้องจ๋า เอ้าบัดนี้ก็สิลองผ่าให้พี่น้องเบิ่งน้องอิ๋วว่าสิเอามาทำเมนูอันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนมื้อนี้พ่อพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่เม็ดใหญ่เนื้อน้อย ถ้า <laughs> เอามากินนี่กินบ่อิ่มพ่อพี่น้องจ๋าถ้าบ่ทำเมนู ข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้ค่ะกินบ่อิ่มแน่นอนแต่ก็พอได้กินอยู่นะจ๊ะพี่น้องรสชาติของทุเรียนบ้านสิบ่เหมือนทุเรียนเอ่อหมอนทองทุเรียนพันธุ์ด้วยจ้ะพี่น้องก็จะมีกลิ่นกลิ่นฉุนกว่าแล้วก็เนื้อเนื้อสิหน่อยกว่าเม็ดใหญ่กว่าประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่าบางหน่วยน้องอิ๋วว่าอาจจะ ลิงลิงลักลิงลักปิด ก็เป็นได้ลิงลิงเพิ่นมาเล่นเพราะเป็นเป็นข้างภูเขากระรอกลิงจังซี่นะพ่อพี่น้องจ๋านั่นแหละน้องอิ๋วย่านอย่างเดียวนี่แหละ ก็ลองลองพาเบิ่งว่าเฮาสิกินได้จักลูกแต่ว่าลูกนี่หอมมากน่าจะสุกสุกจริงๆแต่ว่ามันจะมีอยู่บางลูกที่แบบว่าเหมือนเหมือนลิงมันปิดลงมานะจ๊ะพี่น้องแต่ก็สิลองผ่าเบิ่งอะ มาพี่น้องจ๋ามาปอกกันจ้า มาเบิ่ง ทุเรียนบ้านเป็นอะไรที่แกะง่ายมากนี่ลูกแรก อุ้ยสวยลูกนี้ได้เลยสบายมาก นี่จ้ะพี่น้อง เนื้อก็จะประมาณนี้นี่อันนี้ถือว่าเนื้อเยอะอยู่นะนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่มองเห็นเม็ดเลยเนื้อเนื้อบางขนาดไหนเบิ่งพ่อพี่น้องเม็ดใหญ่ขนาดไหนนี่จ้ะเป็นทุเรียนที่เม็ดใหญ่เนื้อน้อย เป็นทุเรียนบ้านนะจ๊ะ บ่แม่นทุเรียนพันธุ์ ลูกมันก็สีเล็กๆแบบนี้แหละ อุ้ยอันนี้ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย
แม่น
เพราะว่าบางลูกนี่นะพอพี่น้องได้กินน้อยเดียว นี่สวยงามจ้าพ่อพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ลูกนี้ เนื้อเยอะเลย ถือว่าเนื้อเยอะด้วยจ้ะแบบเนี้ย นี่ ฮะปอกอีกสักลูกนี่น้องอิ๋วสงสัยลูกแบบนี้มากเลยเพิ่นบ่มีกลิ่นหอมอ่ะพ่อพี่น้องจ๋าแล้วก็เหมือนขวัญเพิ่นจะเหมือนหล่นมาสักพักนึงแล้วสงสัยบ่มีคนไปเบิ่งหรือว่าจังใดอิ๋วอยากรู้ว่าเพิ่นสุกหรือเปล่า
เนาะ
ลองลองอันนี้เบิ่งลองปอกเบิ่งจ้ะ นี่เลย เนี่ยลูกนี้เป็นลูกที่น้องอิ๋วสงสัยมากว่ากลัวเพิ่นเป็นทุเรียนอ่อน เพราะว่าอาจจะเป็นลูกที่แบบว่าลิงเพิ่นเอ็ดหล่นลงมาจังสินะพ่อพี่น้องจ๋า
เนี่ยครับ
เนี่ยทุเรียนอ่อนจริง
เป็นขาวๆอยู่
อืมแข็งเป๊กเลยพี่ฟิล์ม นี่ เนี่ยน้องอิ๋วว่าแล้วลูกเนี่ยโอเค มันจะมีอยู่หนึ่งลูกที่กินไม่ได้เพราะว่าเป็นทุเรียนอ่อนนะจ๊ะ เออแต่ว่าเบิ่งสวยมากเลยนะนี่เห็นไหมสวยมากพอพี่น้องเหมือนจะกินได้เลยแต่กินบ่ได้อะยกไปจ้ะ
แม่น
และลูกนี้มั่นใจว่าได้แน่นอนเพราะว่าหล่นใหม่เลย หล่นใหม่ๆเลยลูกนี้ ออกจ้ะ โชคดีมากเลยเด้อจ้ะพี่น้องไปแต่ละทีก็บ่ใช่ว่าสิได้เด้บางทีเราอาจจะบ่ทันคนเนาะ
แม่น
โชคดีมากแต่ว่าเป็นทุเรียนที่ถ้าถ้าขายก็โลละห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นขายตามตลาดก็สิประมาณนี้โลละห้าสิบบาท สิบ่แพงเหมือนหมอนทองเด้อจ้ะเพิ่นเป็นเอ่อทุเรียนบ้านหรือว่าเพิ่นเรียกอีกชื่อนึงเพิ่นฮ้องทุเรียนอีหยังอยู่กับบ่ฮู้เหมือนกัน ทุเรียนบ้านทุเรียนเอ่ออะไรเพิ่นเรียก พี่ฟิล์มกรีดพิษแล้วเออเอากรีดมุมเดิมงัดเลยจ้ะ กรีดให้ถึกรูเพิ่นกะงัด เป็นทุเรียนที่ปอกง่ายเลยจ้ะ งัดเลยพี่ฟิล์มเออนั่นแหละเห็นบอกมันเริ่มปีออกมาแล้วจ้ะ งัดให้มันถึกจ้ะเอามาลึกๆจ้ะเข้ามาลึกๆ โอ้สวยเหมือนเดิมลูกนี้ โอ้เนื้อขาว เพิ่งไหม นี่จ้ะ สุกอยู่บ่ชิมเบิ่งก่อนเด้อ อืม อืมแซ่บ พี่ฟิล์มแกะเลยจ้ะ อืม รสชาติคือรู้เลยว่าหล่นใหม่ๆ
นี่
น่าจะหล่นแบบ อืม ลูกนี้อุ้ย อืมหล่น ก็เป็นไง ลูกนี้เต็มทุกเม็ด บอกความพี่น้อง เนื้อน้อยมาก เป็นทุเรียนที่แบบกลิ่นแรงด้วยจ้ะกลิ่นแรงกว่าหมอนทองยิ่งคนบอกมักทุเรียนว่ากลิ่นทุเรียนหมอนทองแรงแล้วมาเจอทุเรียนบ้านทุเรียนชนิดนี้ไปนี่บอกตรงๆว่าเมาเพราะกลิ่นแรงมาก เหมาะกับการทำข้าวเหนียวทุเรียนด้วยจ้ะ อิ๋วก็จะเอามาทำข้าวเหนียวทุเรียน แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอ็ด ปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกจ้ะ มาแกะปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอะ เอามีดกรีดก่อนจ้ะ กรีดให้ตรงล็อกเพิ่น อืมอันนี้หนึ่งเม็ด โดดๆเลย โอ้โห สองลูก ถือว่าเราโชคดีเด้ออยู่นี่จ้ะ ได้แบบเนื้อเยอะ นี่ อ่ะ อีกหนึ่งลูก โอ้ย แล้วเม็ดนี้นี่ อยู่จอง
<laughs> บ่มีเม็ดเลย
เม็ดนี้ ไม่มีเม็ด มี มีเม็ดนิดนึงเนื้อเยอะ
มีบ่ เนื้อเยอะเม็ดน้อย
จ้ะ แบบนี้อร่อยมากเนาะ
อ่า
อื้อหือ สวยมาก อืม ใส่เลยจ้ะ สวยมาก เนื้อเหลืองเลย โอ้โห สวยมาก เอ้า หน่วยนี้สวยมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นทางต้นท้ายๆจ้ะพ่อพี่น้อง และผลงานของเราวันนี้ก็ประมาณนี้เลยพ่อพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บนี่เห็นแบบนี้หัน อันเม็ดล้วนๆ <laughs> นั่นแหละจ้ะ อ้าวของไม่ได้ซื้อนะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋าค่ะ พอได้อยากได้กินได้มันอยู่จ้า ค่ะพี่น้องปอกออกมา อันนี้คือ เอ่อ เอามาประมาณห้าลูกนะจ๊ะพี่น้อง แบบประมาณ ได้กินสามลูกจ้ะ ที่เหลืออ่อน ต้องมาลุ้นกัน อื้อหือ อืม ทุเรียนชนิดนี้ถ้าเกิดว่าสุกเกินเนี่ยจะมีรสชาติขมด้วยจ้ะ อืม เม็ด นี่จ้ะ แก้ขัดได้อยู่จ้ะแทนหมอนทองได้อยู่ เม็ดรวม อืมแค่ กินเยอะบ่ได้หรอกพี่น้อง สิเป็นเบาหวาน <laughs> กินซ้ำนี่แหละ อร่อยเหมือนกัน หวานมันครบถ้วน แต่ว่า ทุเรียนชนิดนี้ ต้องสุกคาต้นเท่านั้นต้องหล่นเท่านั้นถึงจะกินได้จ้ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็จะมี ความแบบสุกเกินเละนิดนึงถ้าคนบ่มักกินแบบทุเรียนเละๆก็คือสิบ่มักทุเรียนชนิดนี้เลยจ้ะเพราะว่าเราบ่สามารถสิตัดตัดบ่มได้เหมือนหมอนหมอนทอง กำลังหล่นแล้วจ้ะช่วงนี้ค่ะ ถ้าไปแต่เช้าเพิ่นสิได้หลายกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นสิหล่นช่วงกลางคืนนะถ้าเราไปรับแจ้งตอนเช้าๆถ้าบ่มีคนไปก่อนนี้จะได้เยอะมาก อะ คลิปนี้น้องอิ๋วกาขอลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันได้จ้ะพาพี่น้องไปหาทุเรียนคลิปที่หลายๆคนรอคอยนะจ๊ะน้องอิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า